สวัสดีค่ะ นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการแยกการจำแนกประเภทของการพูดในส่วนสุดท้ายนะคะ การจำแนกการพูดตามโอกาสในการพูด ก็สามารถแบ่งออกเป็นได้สองประเภทด้วยกันก็คือ การพูดอย่างไม่เป็นทางการ และการพูดอย่างเป็นทางการ นักเรียนลองมาเรียนรู้สิว่า การพูดอย่างไม่เป็นทางการ และการพูดอย่างมีเป็นทางการ มีความแตกต่างกันอย่างไร ส่วนแรก การพูดอย่างไม่เป็นทางการ หมายถึงการพูดระหว่างบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป แต่ค่อนข้างจำกัดจำนวน คือไม่เกิน สี่ถึงห้า คน ส่วนใหญ่เป็นการพูดแบบตัวต่อตัว เป็นการสื่อการสื่อสารแบบนี้ไม่จำกัดเวลาสถานที่ โดยขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้พูดและผู้ฟัง เป็นการพูดในชีวิตประจำวัน โดยไม่มีขอบเขตหรือเนื้อหาที่แน่นอน เมื่อนักเรียนคุยกับเพื่อน กับคนรู้จัก กับคนสนิท เพื่อระบายความทุกข์ หรือต้องการแบ่งปันความสุข ก็ถือว่าเป็นการพูดแบบไม่เป็นทางการนะคะ การพูดแบบไม่เป็นทางการจะมีหลักการพูดดังนี้ หนึ่ง ผู้พูดต้องมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนในการพูด เช่น ต้องการแจ้งให้ทราบ ต้องการให้ความรู้หรือต้องการให้ร่วมแสดงความคิดเห็น ข้อที่สอง ต้องคำนึงถึงกิริยามารยาทในการสื่อสาร เช่น กิริยามารยาทที่พึงฟัง แสดงต่อเพื่อน ต่อครูบาอาจารย์ ต่อบิดามารดา หรือต่อผู้อาวุโส เป็นต้น อันนี้คือมารยาททางสังคมนะคะ ข้อที่สาม ภาษาที่ใช้พูดต้องมีความชัดเจนและมีความเหมาะสมกับผู้ฟัง เช่น ถ้านักเรียนพูดกับเพื่อน จะเป็นระดับการพูดอีกแบบ การพูดกับบิดามารดาหรือพระภิกษุ ควรใช้ภาษาที่แตกต่างกัน ข้อที่สี่ ต้องรู้จักกาลเทศะในการพูด เช่น รู้ว่าเวลาใดควรหรือไม่ควรพูด หรืออยู่ในสถานที่เช่นไร ควรพูดอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ถึงเป็นเพื่อนกัน แต่ต้องดูเวลาในการในการพูดด้วยว่าเพื่อนรับฟังได้แค่ไหน ต่อไปค่ะ การพูดอย่างเป็นทางการ ก็หมายถึงการพูดที่มีแบบแผนชัดเจน ส่วนใหญ่เป็นการพูดในที่ชุมชน โดยมีผู้ฟังจำนวนมาก ดังนั้น ผู้พูดจะต้องมีการเตรียมพร้อมก่อน การพูดในทุกๆด้าน อะไรล่ะ ที่นักเรียนควรเตรียมหรือผู้พูดควรเตรียม เตรียมหัวเรื่องค่ะ เมื่อเตรียมหัวเรื่องเสร็จแล้ว กำหนดวัตถุประสงค์ ว่าผู้ฟังต้องการรับสารอะไร หรือว่าต้องการให้ผู้ฟังรับรู้อะไร เมื่อรู้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นฝึกพูดเพื่อสร้างความมั่นใจ ฝึกบ่อยๆ ก็จะมีความชำนาญนะคะ และสุดท้ายค่ะ การเตรียมในเรื่องอื่นๆ เรื่องเสื้อผ้า เรื่องหน้าตานะคะ เป็นส่วนสำคัญ เรื่องผมบุคลิกภาพ ส่วนนี้ส่วนสำคัญไม่แพ้กับการพูดเลยค่ะ หลักการพูดอย่างเป็นทางการมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นวิเคราะห์ ผู้พูดต้องวิเคราะห์เกี่ยวกับผู้ฟัง โอกาส เวลา และสถานที่ ก่อนการพูด เมื่อวิเคราะห์แล้ว การเตรียมเนื้อหาก่อนการพูดทุกครั้ง ก็เป็นส่วนสำคัญ เพราะยิ่งเตรียม ยิ่งมีความมั่นใจ มีความพร้อม ทำให้น่าเชื่อถือด้วยค่ะ ข้อที่ สาม ค่ะ การเตรียมด้านภาษา การพูดต้องใช้ทั้งวัจนภาษาและอวัจนภาษาประกอบกัน วัจนภาษาคือภาษาพูด พูดออกเป็นเสียง น้ำเสียง ส่วนอวัจนภาษาก็คือท่าทางค่ะ ท่าทางประกอบในการพูด แต่ก็ไม่ควรเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ โดยการใช้วัจนภาษาควรเลือกถ้อยคำให้ตรงกับความหมาย มีสาระ และเหมาะกับผู้ฟัง ส่วนการใช้อวัจนภาษา นั้นผู้ฟังผู้พูดควรรู้จักใช้เสียง และแสดงสีหน้า ให้สอดคล้องกับเรื่องราวที่พูด มีท่าทางประกอบการพูด พอเหมาะ โดยต้องระวังเรื่องบุคลิกภาพ รวมร่วมด้วย เช่น การแต่งกายให้เหมาะกับสถานที่และโอกาสที่พูด เป็นต้น ข้อที่สี่ค่ะ การเตรียมตัวพูด โดยที่ผู้พูดต้องสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง มีสติในขณะที่พูด มีเจตนา สุจริต มีความจริงใจในการพูด รวมทั้งมีการฝึกฝนการใช้ภาษาที่ถูกต้อง ชัดเจน และเหมาะสมกับสถานการณ์ที่จะพูด ข้อที่ห้า การเตรียมการพูดให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในการพูด ผู้พูดอาจจะประสบปัญหาต่างๆ มากมายในขณะพูด ดังนั้นเราต้องเตรียมตัว เพื่อความพร้อมในทุกๆครั้ง และแก้ไขปัญหาได้ทุกครั้ง สุดท้ายค่ะ การจำแนกประเภทการพูดตามลักษณะการพูด สามารถแบ่งออกเป็นได้สองประเภทด้วยกัน ก็คือพูดเดี่ยว และพูดกลุ่มค่ะ การพูดเดี่ยวมีจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อให้ผู้ฟังได้รับความรู้ ความเพลิดเพลิน หรือเผยแผ่วิทยาการใหม่ๆที่ก้าวหน้า จะเป็นลักษณะของเจ้าหน้าที่ตัวอย่างนะคะ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมคือให้ความรู้ แล้วก็เกษตรกรเป็นการรับรู้ค่ะ ภาพที่หนึ่ง การพูดระหว่างบุคคล การส่งเสริมแบบตัวต่อตัวนะคะ การพูดแบบกลุ่มค่ะ คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ความคิดเห็น เพื่อร่วมกันแก้ปัญหา หรือหาแนวทางปฏิบัติ ก็จะมีลักษณะของเจ้าหน้าที่นะคะ ส่งเสริมความรู้นะคะ ก็จะมีเกษตรกรคนที่หนึ่ง คนที่สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ได้รับความรู้แล้วก็เป็นลักษณะของการโต้ตอบค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหา ช่วยกันแก้ไขปัญหาจากสิ่งที่ได้ศึกษาหรือได้พูดกัน การพูดเป็นเรื่องที่ยากสำหรับนักเรียนบางคน แต่บางคนก็สามารถพูดได้ เขาเรียกว่าพรสวรรค์ค่ะ แต่นักเรียนที่ยากก็สามารถมีพรแสวงได้ค่ะ แสวงหาความรู้ ฝึกฝน แล้วก็นักเรียนจะได้มีศักยภาพ มีความสามารถเพิ่มมากขึ้น มิตรเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนนะคะ เจอกันใหม่ในคาบต่อไป สวัสดีค่ะ